หากพวกเรากำลังสบาย จงตบมือพัน แบงค์เอาดังๆดีโอ้โห เอ้าหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน พี่ออสไม่ต้องตบนะใจเย็นโอ้โหแล้วตบมาเดี๋ยวเละเลยตบมาเละเลยไม่ได้นะ หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพัน ตกไม่พร้อมอีกอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่มาช่วยหรือมาช่วยมาช่วยไงเนี่ยให้เละหรือว่าไงเฮ้ยพี่ปิดนี้ดีไหมเดี๋ยวมันเฮ้ยเฮ้ยแต่เขาจะทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรสงครามอะพี่ออส ตอนนี้อยู่สมุทรสงครามนะครับนาเกลือนะครับนี่ข้างๆนี่ขายเกลือเต็มเลยดอกเกลืออร่อยมาก ผมเคยแวะ ซื้อดอกเกลือกลับไปกินที่บ้านอร่อยมากนะครับตอนนี้วิ่งผ่านพระรามสองมาแล้วนะครับเวลาวิ่งผ่านพระรามสองมาเราก็ต้องคอยไอ้ที่เขาทำสะพานเราก็คอย คอยแหงนตลอดเอ๊ะเอ๊ะมันยังไงเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้มีอะไรคือเขาก่อสร้างดีแต่เราก็แค่เอ๊ะเอ๊ะแค่สงสัยว่าสร้างอะไรบ้างสงสัยว่าสร้างอะไรบ้างวันนี้ครับกำลังเดินทางไปราชบุรีครับไปส่งรถนะครับซื้อรถโดยไม่ดูรถนะครับพี่คิวเจ้าของโรงงานก๋วยเตี๋ยว นะครับซื้อเรามาโดยไม่ดูรถก็ ต้องขอบคุณพี่คิวครับที่อุดหนุน Xhomecar โดยไม่ดูรถนะครับวันนี้ก็เดินทางไปส่งมอบความสุขครับให้กับครอบครัวของพี่คิวส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณท่านฟี่นะครับแล้วก็หนิงนะครับฟี่กับหนิงเนี่ยเป็นแฟนกัน นะครับเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันกับผมแล้วที่เรียกว่าท่านเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ เอ่อท่านเป็นผู้พิพากษานะครับเพราะว่าผมเรียนนิติศาสตร์มานะครับท่านเป็นผู้พิพากษาก็ของศาลทหารก็ดีใจครับที่มีเพื่อนเป็นแบบ เอ่อได้รับการนับถือมีเพื่อนเก่งมีเพื่อนเป็นถึงขนาดนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวผมเองด้วย ต้องบอกว่าเป็นความเป็นความภาคภูมิใจเลยนะของรุ่นของตัวผมเองนะครับก็ท่านฟี่ครับท่านฟี่แนะนำครับที่ขอบคุณท่านฟี่ท่านที่ท่านฟี่แนะนำให้พี่คิวเนี่ยมาซื้อรถผม นะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านฟี่ที่แนะนำหลายๆท่านแนะนำญาติมาซื้อแนะนำคนเอ่อแบบ เพื่อนกันที่ ราชบุรีหลายท่านเลยมาซื้อนะฮะรุ่นใหญ่ๆหลายท่านเลยมาซื้อ ที่ Xhomecar ขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณท่านฟี่วันนี้ผมไปส่งเจ้า Majesty ครับนะฮะสีดำเป็นตัวแกรนนะครับรถคันเนี้ย ประวัติเอ่อของเก่าเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยก็คือเป็น เป็นท่านท่านเป็น ท่านเป็นรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับพี่นกนะครับเมื่อก่อนท่านเป็นผู้กำกับอยู่ สน.ท่าเรือ นะครับแล้วก็ท่านก็ ได้ออกจากทางตำรวจมานะครับท่านก็เป็นบอร์ดอยู่หลายที่ตอนนี้นะครับพี่นกเจ้าของเก่าก็บอกเลยว่าลูกค้าเก่าของ Xhomecar พี่นกเนี่ยซื้อรถ Xhomecar ไปประมาณต้องมี หกเจ็ด คัน เจ็ดแปด คันประมาณนี้นะครับนะฮะก็ขอบคุณพี่นกด้วยนะฮะพี่นกก็ดูไลฟ์ผมอยู่แน่นอนนะครับสนิทกับพี่นกนะครับก็ขอบคุณที่พี่นกไว้วางใจ Xhomecar ขนาดนี้นะครับแล้วก็พี่ คิวก็ได้รถดีๆของพี่นกไปนะครับกับเจ้าตัวแกรนเจ้าตัว Majesty นี้ นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับโทรหาเมื่อกี้คุยกับพี่คิวพี่คิวบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวส่งที่ปั๊มน้ำมัน ของหนิงเลยของหนิงก็คือของท่านฟี่ครับท่านผู้พิพากษาเพื่อนผมเนี่ยเดี๋ยวส่งที่นั่นเลยผมโอเค เดี๋ยวส่งที่นั่นเลยเดี๋ยวขอโปรโมทด้วยครับ นะเพื่อนผมเนี่ยท่านฟี่เนี่ยนามสกุลเจริญดินไทยครับ ท่านเนี่ยทำเกี่ยวกับที่บ้านเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกโอ่งพวกอะไรด้วยแล้วท่านทำปั๊มน้ำมันขึ้นมาก็ท่านเพิ่งเปิดไม่นานนะครับเพิ่งเปิดไม่นานก็เดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำมันท่านว่าเป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวขอโฆษณาให้กับชาวราชบุรีด้วยครับว่ามาปั๊มเพื่อนผมเองมาอุดหนุนนะครับแล้วมีของอะไรขายบ้างในปั๊มเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ Xhomecar พาทัวร์ปั๊มเอองงไหมเฮ้ยเราเราเราขึ้นเอาขึ้นนี้ไหม Xhomecar พาทัวร์ปั๊มได้ไหมไม่ได้นะเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ปอนครับ ขอบคุณจริงๆพี่ปอน ชาวชลบุรีนะครับมาจากเอ่อมาจากพัทยานะครับพี่ปอนซื้อ เอาผาดไฮบริดของ Xhomecar โดยไม่ดูรถเหมือนกันพี่ปอนโทรมาสั่ง เออ พี่เอาเอาผาด ไฮบริดนะจัดให้พี่เลยไม่ดูรถเดี๋ยววันนี้พี่มารับรถโอเคจัดไปนะครับวันนี้ก็ส่งมอบสองคันที่ Xhomecar พี่คิวครับที่พี่คิวเราเรื่องพี่คิวพี่คิวซื้อ Majesty พี่คิวได้โปรโมชั่นนะครับ ซ่อมฟรีนะครับที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยสองปีเต็ม ถามว่าซ่อมอะไรบ้างเครื่องพังเปลี่ยนเครื่องเกียร์แป๊บนึงแหมจังหวะไม่ได้นะครับ ถามว่าซ่อมฟรีเนี่ยสองปีเนี่ยที่ศูนย์ทั่วประเทศไทยเนี่ยซ่อมอะไรบ้าง ฟังดีๆฟังช้าๆฟังชัดๆนะครับ เครื่องพังเปลี่ยนเครื่องเกียร์พังเปลี่ยนเกียร์กล่องเครื่องพังเปลี่ยนกล่องเครื่องกล่องเกียร์พังเปลี่ยนกล่องเกียร์มอเตอร์ไฟฟ้าพังเปลี่ยนมอเตอร์ไฟฟ้าคอมแอร์พังเปลี่ยนคอมแอร์หม้อน้ำพังเปลี่ยนหม้อน้ำร้อยกว่ารายการเยอะแยะมากมายครับในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับต้องบอกอย่างนี้มีอะไรไม่รวมบ้างมีครับ สิ่งที่ไม่รวมก็คืออุปกรณ์สึกหรอน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แล้วก็อะไรยางเนี้ยไม่รวมคือเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแต่ที่เหลือรวมหมดครับ Xhomecar นี่ขนาดนี้ครับนี่คือบริการหลังการขายที่สุดยอดของ Xhomecar ที่อื่นยังไงไม่รู้ที่ Xhomecar เอาไปเลยสองปี นะครับ แม่คือประเด็นว่า Majesty รุ่นนี้มันมันมันแถมฟรีซ่อมฟรีได้สองปีแต่ถ้ามันแถมได้สามปีเดี๋ยวผมให้ไปเลยสามปีนะครับกับพี่คิวต้องบอกงี้ก่อนนะจริงๆ Xhomecar เนี่ยมีโปรโมชั่นซ่อมฟรีสามปีนะครับ ที่ศูนย์นะรถเบนซ์ซ่อมที่ศูนย์เบนซ์รถ บี เอ็ม ซ่อมที่ศูนย์ บี เอ็ม รถมินิซ่อมที่ศูนย์มินิรถโตโยต้าซ่อมที่ศูนย์โตโยต้าซ่อมฟรีสามปีเต็ม แต่ว่าเดือนหนึ่งมีแค่เพียงห้าสิบเท่านั้นทั้งหมดแล้วหมดเลยพี่เอ๋ยนะครับ แต่ว่าที่พี่คิวไม่ได้เนี้ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ในเรื่องของสิทธิ์นะครับเป็นในเรื่องของว่ารุ่นรถ Majesty ไม่ได้แต่จะเป็นพวกเบนซ์นะครับเป็นพวกอะไร บี อง บี เอ็ม อะไรเงี้ยได้หมดสบาย Xhomecar จัดให้บริการหลังการขายสุดยอดของการดูแลหลังการขายถามรถทุกคันต้องพังเอางี้ดีกว่า ถ้าคันไหนไม่พังบอกว่าไม่พังโกหก พังทุกคันพี่รู้ไหมว่า iPhone พี่จะพังวันไหนถ้าพี่รู้ว่าผมจะยอม ไม่มีใครรู้หรอกรถจะพังรถจะพังเมื่อไหร่ นะครับแต่ต้องพังทุกคันแต่ถ้าพี่ซื้อรถดี โอกาสการพังก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง Xhomecar นะรถดีรถคุณภาพแต่ถ้าพี่ซื้อรถเน่าโอกาสการพังก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าถามว่าของ Xhomecar เนี่ยพังแล้วยังไง ง่ายๆไม่นะไม่มีอะไรมาก นะครับก็ซ่อมฟรีที่ศูนย์จบ นี่คือสุดยอดที่ดูแล พี่ต้องบอกก่อนนะ ผมไม่ได้ได้มาง่ายๆนะไอ้ซ่อมฟรีสามปีเนี่ย คือทางภาคธนาคารต้องการันตีรถของ Xhomecar นะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ ตาสีตาสาได้ไม่ใช่นะ ทางภาคธนาคารต้องการันตีรถของ Xhomecar นะครับเพราะอะไร รถของเราเอางี้ดีกว่าเปรียบเทียบง่ายๆชัดๆสมมุติพี่เจ็บออดๆแอดแอดเนี่ย รถก็เหมือนเอ่อคนเนี่ยแหละ สมมุติว่าพี่เนี่ยเจ็บออดๆแอดแอดแล้วพี่จะไปทำประกันน่ะ ในการดูแลสุขภาพของพี่อ่ะ พี่ว่าเขารับป่ะถ้าพี่เจ็บออดๆแอดแอดเขาไม่รับ แต่ของ Xhomecar เนี่ย ที่รถคุณภาพดีเนี่ย นะครับ รู้จักอะไรเพราะอะไร เพราะว่าภาคธนาคารการันตีนะครับทำให้บริษัทประกันเนี่ยมารับรถเรา ภาคธนาคารการันตีรถของเรา ปกติซ่อมแค่ปีเดียวก็แย่แล้วซ่อมฟรีแค่ปีเดียวก็แย่แล้วเพราะโอกาสการพังมันมี แต่รถของ Xhomecar มีคุณภาพจัด ถึงขนาดว่าเขารองรับได้ถึงสามปีพี่คิดดูดิ ก็ผมบอกแล้วพี่ ถ้ารถของ Xhomecar ไม่ดีแล้วเขารับไปแล้วเขาต้องซ่อมเขาขาดทุนใครจะทำธุรกิจด้วยเขาไม่เอาก็เหมือนชีวิตพี่อะสมมุติชีวิตพี่เจ็บอ่อนๆแอดแล้วไปโรงพยาบาล แล้วเขาต้องคอย คอยรักษาพี่ที่หมดเป็นล้านหมดเป็นแสนพี่ว่าใครเขาจะรับ พี่ทำประกันสุขภาพ บริษัทประกันไหนจะรับแต่ของ Xhomecar ครับอย่างที่บอกเราเริ่มคุณภาพดีรับไปเลยสามปีซ่อมฟรีหนึ่งเดือนมีแค่เพียงห้าสิบเท่านั้นคุยแค่นี้พอไม่คุยเยอะ นะครับ นะครับก็แต่ว่าแค่นี้ก็คือสุดยอดแล้วอะ คือ คือลูกค้ามาที่โชว์รูม Xhomecar ก็มาด้วยเหตุผลเนี่ยครับ บอกเลยครับมาด้วยเหตุผลของการที่เราดูแล รถพรีเมียมเนาะทุกคนก็กลัวเรื่องการซ่อมแต่ Xhomecar เนี่ยบริการหลังการขายเป็นแบบนี้ครับพี่นะครับแล้วยังไม่พอครับ Xhomecar มีบริการสองฝั่งครับเฮ้ยโอ้โหลืมเปิดไฟอะโอ้โหหน้าดำโอ้โหบ้าบอคอแตก ขาวเดิมไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้โหแม็กโอ้โห โอ้ดำอ่ะเมื่อกี้ดำอ่ะไม่ดำนะไม่ดำนะหน้าดำเปลี่ยนไม่ได้นะ โอเคเฮ้ยพี่เคยมาซื้อรถที่นี่ นี่นี่สมุทรสงครามต้องกินร้านอะไรเจ๊แดงเหรอเฮ้ยเราขากลับไว้กินเจ๊แดงเหรอ เจ๊แดงเจ๊แดงอร่อยสมุทรสงคราม เดี๋ยวแวะโฆษณาให้เจ๊แดงหน่อย เจ๊แดงสมุทรสงครามกิน ไม่ใช่ข้าวผัดปูนะไอ้ข้าวไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งนะกุ้งผัดข้าวดีกว่าข้าวมีอยู่หน่อยหนึ่งกุ้งท่วมเลยเฮ้อเจ๊แดง น่าจะใช่นะชื่อเจ๊แดงผมไม่ได้มากินนานแล้วเป็นปีแล้ว เออ เอ็ก Xhomecar ครับอย่างที่บอกครับเราไม่ได้แค่มีบริการหลังการขายที่สุดประทับใจขนาดนี้นะ นี่คือการบริการหลังการขายนะไม่พอเรายังมีฟรีสปาภายในเคลือบแก้วมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทให้กับลูกค้าแล้ววันนี้สไลด์เนี่ยส่งเนี่ย ส่งพี่คิวเนี่ย ก็สไลด์ส่งฟรีอีก นะครับฟรี ไม่พออีกนะครับเอ็ก Xhomecar ยังมีการการันตีตัวรถแบบนี้นะสองฝั่งนะแยกกันนะแยกกันแยกกันซ้ายและขวาอ่าให้มันชัดๆซ้ายและขวา ทางฝั่งของ Xhomecar การันตีแบบนี้ครับถ้าข้อที่หนึ่ง คุณซื้อรถเราไปใหม่ไม่แท้ข้อที่สองถ้าเคยเกิดอุบัติเหตุหนักข้อที่สามถ้าเคยจมน้ำข้อที่สี่ถ้าทะเบียนไม่ถูกต้อง คุณเอามาคืนผม ผมคืนเงินคุณเต็มราคา แถมให้คุณอีกแสนหนึ่งค่าเสียเวลา ทุกอย่างว่าในสัญญาไม่ได้พูดปากเปล่าจ่ายปากแตกไม่มี นะครับ แล้วเวลาเนี่ยหัวใจเนี่ยนี่คือหัวใจของ Xhomecar นะพี่มาเอาหัวใจของ X ไปเลยนะครับ เพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าเป็นหัวใจเพราะว่าเวลาซื้อเข้ารถเนี่ยผมก็ซื้อแบบนี้เหมือนกันนี่คือหัวใจของการซื้อรถของ Xhomecar เอามาขายคุณภาพของ Xhomecar นะครับไม่พอ อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งซ้ายแล้วเอาฝั่งขวาบ้าง Xhomecar ยอมจ่ายเงินพี่ จ่ายเงินจ่ายเงินไม่ได้ฟรีนะ เอาบริษัท Good Inspection หรือ Apple บริษัทกลางนะใช้คำว่าบริษัทกลางระดับประเทศหรือระดับโลก นะครับมาตรวจ Xhomecar เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุด เอาว่าตรวจทุกมุมอะนะครับ ห้าดาวทุกคัน ห้าดาวนี่คือเต็มแม็กนะมาตรวจแล้วมีใบบอกเอ้ยแบงค์เอามาให้ดูหน่อยเอามาดูเลยโชว์เลยมาโชว์โชว์โชว์ใบห้าดาวก่อน จะมีบอกเลยแต่นี่คือเป็นใบสรุปนะเนี่ยอย่างเช่นวันนี้เราจะไปส่ง Majesty ใช่ไหมเนี่ยเราจะไปส่ง Majesty เนี่ย ปีสองพันยี่สิบเลขมงเลขไมล์เนี่ยห้าดาวเห็นไหม คุณภาพห้าดาวห้าดาวทุกช่อง เนี่ยรถของ Xhomecar เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เอ่ออ๋อในนี้ไม่มี ในนี้จะบอกเรื่องการคุ้มครองร้อยกว่ารายการที่ฟรีที่เอกสารเตรียมให้ลูกค้าแต่เดี๋ยวไม่เป็นไร เนี่ยให้ดูครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในใบรายละเอียดมันมีมีการถ่ายรูปรถคันนั้นเลย เดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ให้กับลูกค้าอยู่แล้วแต่ว่าเราจะเอาใบสรุปอันนี้มาให้กับลูกค้าแต่ว่าในไฟล์เนี่ยจะมีอยู่แล้วมีการถ่ายรูปรถคันนั้นคันที่เราตรวจมีการถ่ายเลขตัวถังคือซึ่งสับคันไม่ได้เอางี้ง่ายๆเลขเครื่องเลขตัวถังซึ่งสับคันไม่ได้ถ่ายรูปไว้หมดถ่ายหน้าเล่มทะเบียน ทุกๆอย่างครับตรวจ แล้วก็แจ้งมาว่าเป็นห้าดาวแบบนี้ของ Xhomecar ห้าดาวทุกคัน ไม่ห้าดาวไม่ขาย ถ้าผมเรียกผมจะเรียกเกรด A บวก ถามว่าตรวจทำไมยอมจ่ายตังค์ทำไมยอมเอาใบนี้ทำไมจะเอาทำไมก็รู้อยู่แล้วว่าคุณภาพ Xhomecar ดีนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นทุกคนเชื่อผมอยู่แล้ว เพราะเวลามาซื้อซื้อสายตา X ไม่มีอะไรหรอกพี่ อยากโชว์ อยากโชว์พี่เอ้ยอยากโชว์ว่ารถคุณภาพของ Xhomecar เนี่ยมันอย่างนี้นะ เออ มันไม่ใช่แบบกองกองแกงแกงกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งอย่างนี้ไม่เอานะ เอาที่มันจับต้องได้จริงเออนี่รถของ Xhomecar เนี่ยพี่ มันจะบอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยายดูอันเนี้ยเนี่ยมันจะบอกเป็นแบบเป็นไฟล์แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม Majesty วันนี้ที่เราไป Majesty นะครับ Majesty แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย มันจะมีการถ่ายรูปรถอย่างนี้เนี่ยเนี่ยดูดิความห้าดาวเป็นไง ไม่ใช่ไก่ย่างเลยพี่เอ้ยเนี่ยห้าดาวหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยมันจะมีหน้าเล่มทะเบียน เนี่ยจะบอกเล่มทะเบียนนะครับนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวพี่จะงงนิดนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปหมดเลยเนี่ยแป๊บนึงนะแต่สิ่งที่ผมจะให้ดูเขาจะให้ผมดูจะผมจะให้ดูเลขเลขตัวถัง ที่เขาระบุ เนี่ย นี่ มีการถ่ายเลขตัวถังเลย ว่าเป็นรถคันไหน ไม่มีการสวมสิทธิ์ ไม่มีการสวมสิทธิ์นี่คือคุณภาพของ Xhomecar ตรวจคันไหนขายคันนั้น เออ ไม่ดีไม่ต้องเอาไม่ดีไม่ขาย วันนี้ถ้าไปส่งซื้อรถเนี่ย นะครับโดยไม่ดูรถแบบเนี้ย ไปแล้วเนี่ยถึงบ้านลูกค้าลูกค้าบอกไม่เอาไม่ชอบเอาเอากลับจบคืนเงิน สบายสบายชิลนะครับเราต้องการขายรถเราไม่ได้ต้องการกินมัดจำลูกค้า พี่พี่เข้าใจทุกคันนะ เราต้องการขายรถแต่ผมยังไม่เคยลูกค้ายังไม่เคยคืนนะครับก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันทั้งหมดเนี่ยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเอาเป็นว่าวันนี้ผมกำลังเดินทางไปราชบุรี นะครับเพื่อไปส่งรถกับพี่คิวที่ซื้อรถเราโดยไม่ดูรถนะครับและสถานการณ์สดๆปัจจุบันตอนนี้สิบโมงที่โชว์รูมรถยนต์ Xhomecar นะครับขอบคุณพี่ปอนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรไปขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณพี่ปอนด้วย นะครับที่วันนี้ผม ไม่ได้อยู่ส่งมอบความสุขกับพี่ปอนต้องขอโทษด้วยแต่ว่าขอบคุณที่มาอุดหนุน Xhomecar ที่ซื้อโดยไม่ดูรถอีกคันหนึ่งนะครับกำลังส่งมอบอยู่ที่เป็นเอาผาดไฮบริด นะครับ จากพี่ปอนเดินทางมาจากพัทยาเลยนะครับเดินทางจากพัทยานะครับชาวชลบุรี ฮัลโหล ต้องมีฮัลโหลด้วยนะฮัลโหลนะครับ พี่เอา เอาผาดคันหนึ่งไฮบริดจัดมาให้พี่เลยเรียบร้อยครับจัดให้แล้วครับ premium card นะครับเอาไปเลยครับของดีคุณภาพ Xhomecar วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามผมและ Xhomecar แล้วเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการรับรถกันครับ ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะของท่านฟี่หรือก็ของหนิงนะครับไปส่งมอบรถกับคุณคิวที่ซื้อรถเราโดยไม่ดูรถ เจ้าของนะคุณคิวเจ้าของโรงงานก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ราชบุรีนะครับนะครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันอ่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่ง หากพวกเรากำลังสบาย จงตบมือพัน ร้องไม่ออกแล้วเริ่มหมดเสียงแล้ว หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน เออแบงค์ไม่ต้องตบก็ได้แบงค์ตบไม่เข้าเลย หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวบวิ่งอะไรกันเล่าจงตบมือพัน เฮ้ยแต่แป๊บนึงได้ปะ เมื่อวานเนี้ยมีลูกค้าเข้ามาจองเราทั้งหมดห้าคันขอบคุณมากจริงๆครับพี่เอ้ย มี จี แอล ซี Coupe สีขาวมี Lexus แล้วก็ Lexus แอล เอ็ม สามร้อยห้าหมื่นโลรถรุ่นพี่ผมเองเจ้าของเก่านี่มีเป็นหมื่นล้านเนี่ยรุ่นพี่ผมเนี่ยแล้วก็อีกสามคันก็เป็นพวกเอาผ่านหมดเลยมั้ง เอาผ่านหมดเลยนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับ ที่พี่ดิเลกนะครับเอ่อที่ผมขายเองก็พี่ดิเลกที่เข้ามาจอง แอล เอ็ม จี แอล ซี ของใหม่ขายแบงค์ขายได้มั้งแบงค์ขายเป็นมั้ง
ขายที่เมื่อวานมีสองคันนะ
อ๋อแบงค์อ๋อแบงค์ขายสองคันอ่า เอ้ยมีลูกค้าจากกาญจนกาญจนบุรีพี่อะไรนะ
อ่าพี่โอครับ
พี่โอ
ใช่ครับ
พี่โอใช่ไหมพี่โอที่มาซื้อเอาผาดเรา
ผ่านเมื่อวานใช่
เออแล้วก็มีคันไหนอีกอะ
ซี สองห้าศูนย์ครับ
ซี สองห้าศูนย์ ซี สองห้าศูนย์ที่จองมาโดยไม่ดูรถ
ใช่ครับ
นะแล้วก็มีพี่พี่อะไรพี่พี่ซื้อ ซี สองห้าศูนย์
อ่าพี่ตีครับ
พี่ตี
ใช่
ขอบคุณพี่ตีด้วยนะครับขอบคุณพี่ตีด้วยเฮ้ยแล้วแล้วอีกสองคันอะไรเอาผาดอะเมื่อวานเนี้ย
เอาผ่าน
เมื่อวานนี้แป๊บนึงมี แอล เอ็ม มี จี แอล ซี มี C เฮ้ยมันผมมันหกคันนี่หว่าลงผิดไว้เพกลงไปห้าคันเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง เออมันมีมันมีเอาผาดสีดำอีกอะ
เอาผ่านของแจนนะครับเอาผ่าน
อ๋อแจนเหรอ
เอาผ่านไฮบริดด้วยครับ
อ๋อเออเอาผาดไฮบริดของแจน เออเออเอออ๋อแล้วก็มี เอส อาร์ ซี
เอ อาร์ ซี พี่ใหม่
เออของคุณใหม่อีกอ่ะนะเมื่อวานนี้ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณทั้งหกท่านด้วยที่เข้ามาจองรถของ Xhomecar บางท่านก็จองโดยไม่ดูรถบางท่านก็จองโดยดูรถขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณที่ให้ความ เชื่อใจนะครับให้ความไว้ใจ Xhomecar ขนาดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ